สวัสดีค่ะ episode นี้นะคะแอดวานมีซีรีส์จีนแนวสายลับโจรกรรมข้อมูลค่ะเรื่อง Broker นะคะลวงรักเล่ห์จารชนมาฝากค่ะท่านที่สนใจก็รับฟังได้นะคะนำแสดงโดยน้องลีโอลั่วแล้วก็วิคทอเรียซ่งนั่นเองตอนที่สี่ก็ถึงตอนที่เมื่อ ซิวเจียหนิงนะคะนางเอกเนี่ยได้รู้สถานที่จัดการประชุมสัมมนาวิชาการที่รองประธานอูนะคะของโรงพยาบาลมาเข้าร่วมแล้วเนี่ยเธอก็ตามไปทันทีค่ะแต่ก็อย่างที่พวกเรารู้กันนะคะว่าเธอเข้างานไปไม่ได้แน่นอนเพราะไม่มีบัตรเชิญนั่นเองดังนั้นค่ะเธอจึงตัดสินใจไปยืนรอที่บริเวณหน้าห้องน้ำชายนะคะเพราะยังไงคนเราต้องเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ <laughs> ก็จริงๆค่ะเธอนะคะเห็นคุณอู๋ผู้บริหารของโรงพยาบาลจริงๆจึงรีบเข้าไปแนะนำตัวทันทีเลยนะคะแต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้พูดถึงผลงานวิจัยของห้องแลบของเธอเลยค่ะที่ต้องการจะให้คุณอู๋พิจารณาเนี่ยก็ปรากฏว่าคุณหวังนะคะเจ้านายของเธอมาพบเข้าซะก่อนแล้วก็เดินมาถามกับ ถามนางเอกนะคะถามชิวเจียนหนิงว่าเนี่ยเธอมาทำอะไรที่นี่จากนั้นก็คือภาพก็ตัดไปเลยนะคะ ภาพตัดมาที่ห้องปฏิบัติการหยวนค่ะกลับมาที่บริษัทเว่ยเว่ยนะคะก็รีบวิ่งเข้ามารายงานอาจารย์ซูนะคะว่าเนี่ยคุณหวังกลับมาจากงานสัมมนาวิชาการแล้วอาจารย์ซูค่ะพอได้ยินก็ดีใจนะคะและเธอก็พูดขึ้นว่างั้นน่ะก็ต้องรีบตีเหล็กตอนร้อนๆอยู่นี่แหละจากนั้นค่ะซูเซียนหรือว่าอาจารย์ซูเนี่ยนะคะก็รีบนำรายงานวิจัยการทดลองของเธอน่ะเข้าไปหาคุณหวังในออฟฟิศของคุณหวังทันทีเลยค่ะ ซูเซียนนะคะนำรายงานผลการวิจัยมามอบให้คุณหวังที่ห้องทำงานแล้วก็ยืนรออยู่ค่ะจ้องมองไปที่ปากกาของคุณหวังนะคะเพราะว่าต้องการให้คุณหวังลงชื่อนั่นเองคุณหวังค่ะเขาก็เปิดแล้วก็พลิกอ่านไปอ่านมานะคะแล้วก็ถามอาจารย์ซูว่านี่ตอนนี้ซิวเจียหนิงทำงานเป็นอย่างไรบ้างก็ได้ทำการทดลองบ้างหรือยังซูเซียนค่ะก็เลยเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็โชว์รูปที่ชิวเจียหนิงนะคะไปนั่งร้านคาเฟ่ในเวลาทำงานคุณหวังก็พูดขึ้นว่าเนี่ยเขาพบชิวเจียหนิงในที่ที่เขาไม่ควรจะพบเธอชิวเจียหนิงไปดักรอพบคุณอู๋รองประธานของโรงพยาบาลเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือ คุณหวังก็พูดต่อว่าเนี่ยการไปพบกับคนระดับคุณอู๋เนี่ยอย่างน้อยควรเป็นคนในระดับหัวหน้าโปรเจกต์อย่างซูเซียนหรือไม่ก็ซุนเลย แต่ว่าส่งซิวเจียหนิงไปแบบนี้ไม่คุ้นเคยกับสถานที่แล้วก็เพิ่งมาทำงานใหม่ในแลบของเรา คนอื่นน่ะเขาจะมองว่ายังไงซูเซียนค่ะพอได้ยินแบบนั้นนะคะก็รีบกล่าวขอโทษทันทีแล้วก็พูดว่าเธอก็นึกไม่ถึงว่าซิวเจียหนิงอ่ะจะตามคุณอู๋ไปจนถึงงานประชุมวิชาการนะคะ ซูเซียนก็มองไปที่คุณหวังอีกค่ะแล้วก็ขอให้คุณหวังอ่ะลงนามในรายงานวิจัยของเธอนะคะคุณหวังก็มองซูเซียนอีกทีค่ะแล้วก็พูดขึ้นว่าเนี่ยขอให้เรียกประชุมทุกคนมาที่ห้องปฏิบัติการใหญ่แล้วก็ให้ซูเซียนแล้วก็เว่ยเว่ยอ่ะได้ทำการสาธิตวิธีการทำการทดลองผ่านกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อให้ตรวจสอบผลลัพธ์ร่วมกันในอีกสามสิบหกชั่วโมงต่อมานะคะซูเซียนค่ะหรืออาจารย์ซูเนี่ยตกใจมากเลยนะคะแต่ก็พยายามเก็บอารมณ์ไว้เมื่อมาถึงห้องทำงานแล้วค่ะเว่ยเว่ยนะคะที่ได้รู้เรื่องก็ตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตระหนกมากเลยเว่ยเว่ยก็พูดขึ้นว่าเนี่ยเธอรู้สึกว่าคุณหวังจะต้องพบพิรุธแล้วต้องพบแล้วแน่ๆมีอะไรบางอย่างในผลการทดลองของเราที่ไม่ถูกต้องเนี่ยพวกเราไม่สามารถจะได้ผลลัพธ์ที่สำเร็จได้ซูเซียนค่ะก็จับตัวเว่ยเว่ยนะคะให้สงบเธอต้องสงบสติอารมณ์ไว้พวกเราจะต้องไม่ยอมแพ้ง่ายๆจนถึงวินาทีสุดท้ายเธอเป็นผู้นำการทดลองหากเกิดอะไรขึ้นเธอเธอก็คือซูเซียนนะคะอาจารย์ซูเนี่ยก็คือ บอกกับเว่ยเว่ยว่าเว่ยเว่ยเธอไม่ต้องกลัวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นฉันจะรับผิดชอบเองนะคะเว่ยเว่ยก็มองซูเซียนอย่างเป็นกังวลค่ะกังวลมากๆเลยจากนั้นภาพก็ตัดมาทางด้านโจเสี่ยวซานนะคะพระเอกกับชิวเจียหนิงนางเอกค่ะที่กำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับการประชุมด่วนมากที่คุณหวังเรียกทุกคนมาในวันนี้นะคะโจเสี่ยวซานพระเอกก็พูดขึ้นว่าเนี่ยผลการทดลองของซูเซียนเนี่ยมีปัญหานั่นเป็นเพียงแค่การคาดเดาของพวกเราเท่านั้นแต่ถ้าผลลัพธ์เนี่ยผลของการทำวิจัยออกมาสอดคล้องกับรายงานที่อาจารย์ซูได้เขียนไว้อะซิวเจียหนิงคุณคงไม่รอดพ้นจากภัยพิบัตินี้ไปได้ ซูเซียนจะต้องกำจัดคุณออกไปจากที่นี่แน่นอนซิวเจียหนิงก็พูดขึ้นอย่างไม่สะทกสะท้านว่าเธอเคยถูกไล่ออกจากห้องปฏิบัติการมาแล้วครั้งหนึ่งหากครั้งนี้จะโดนอีกก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ฉันไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ก็ไม่มีใครสามารถทำให้เธอยอมแพ้ได้ และแล้วค่ะครบนะคะครบเวลาสามสิบหกชั่วโมงแล้วค่ะซูเซียนก็รีบมาที่ห้องปฏิบัติการก่อนเวลาเล็กน้อยนะคะจะมาเก็บผลการทดลองในขณะที่เธอกำลังจะเข้าไปเก็บผลการทดลองนั้นสุนเล่ยค่ะอาจารย์จากอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาก็มาดูผลการทดลองร่วมกันกับซูเซียนเช่นกันปรากฏว่านะคะผลการทดลองของอาจารย์ซูเนี่ยก็ได้เหมือนกับซุนเล่ยเลยค่ะได้เหมือนกันไม่มีผิดนะคะซูเซียนก็จึงกล่าวขึ้นว่าเนี่ยเป็นไปได้ว่าสภาวะที่ใช้ในการทดลองนั้นมีปัญหาแล้วก็บอกคุณหวังว่าเธอจะพยายามแก้ปัญหานี้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ทำการทดลองใหม่อีกครั้ง ตอนนี้คนในบริษัทนะคะ ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์งานของซูเซียนเลยค่ะ โอ้ยว่า เอ๊ะ มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จจริงนะเนี่ย อาจจะอยากได้ชื่อเสียงแล้วก็เงินทองมากกว่า คุณหวังค่ะ ซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ของศูนย์นี้นะคะ ก็พูดเสียงดังกับทุกคนว่า ห้องปฏิบัติการหยวนจะไม่ยอมให้มีใครโกง แล้วก็โกหกขณะที่ซูเซียนกำลังจะพูดขึ้นนะคะ เว่ยเว่ยค่ะ ก็รีบยืนขึ้นแล้วก็พูดว่าเป็น เป็นฉันเอง เป็นฉันเอง ฉันมีความกระตือรือร้นที่จะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ ก็ทำให้ ทำให้ต้องแก้ข้อมูลผลการทดลองของอาจารย์ซู ก็คือเธอเป็นคนทำนะคะ เว่ยเว่ยรับ นี่ซิวเจียหนิงค่ะ นางเอกก็พูดขึ้นว่าฉันน่ะไม่เชื่อว่าเธอทำนะเว่ยเว่ย ก็คือถึงแม้ว่าเธอจะแก้ไขผลการทดลองอ่ะ แต่ยังไงอาจารย์ซูอ่ะก็ต้องรู้ แล้วก็คือต้องตรวจสอบนั่นแหละ เว่ยเว่ยก็เถียงชิวเจียหนิงว่าอาจารย์ซูไว้ใจเธอมากๆ ดังนั้นเธอจึงไม่ได้ตรวจสอบ ก็คืออาจารย์ซูก็เลยไม่ได้ตรวจสอบนะคะ คุณหวังได้ยินก็โกรธมากค่ะ เขาจะไม่ยอมนะคะ ให้มีการปลอมแปลงใดๆ และเมื่อค้นพบแล้วเขาก็จะต้องไล่คนคนนั้นออกทันทีค่ะคนคนนั้นต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ทางด้านกฎหมายด้วยนะคะ ก็คือต้องถูกฟ้องด้วย เพราะว่ามันเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับยาค่ะ เกี่ยวกับชีวิตมนุษย์นะคะ คุณหวังเดินออกไปจากห้องประชุมทันที อาจารย์ซูค่ะ รีบวิ่งตามไปเพื่อขอร้องคุณหวังว่าอย่าไล่เว่ยเว่ยออกนะคะ แต่คุณหวังปฏิเสธที่จะให้โอกาสเว่ยเว่ยอีกครั้งค่ะ ไม่ให้นะคะ แล้วก็กำชับให้ซูเซียนพึ่งพาแล้วก็ไว้ใจซิวเจียหนิงมากขึ้นในอนาคต ในขณะที่เว่ยเว่ยนะคะกำลังขนของออกจากหอพักหญิงคือหอพักของพนักงานนะคะ ก็ได้พบกับซิวเจียหนิงที่กำลังกลับมาที่หอพักพอดีนะคะ เว่ยเว่ยยังคงคิดไม่ดีกับซิวเจียหนิงค่ะ และเธอก็หวังแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยอีกหน่อยอ่ะซิวเจียหนิงจะต้องถูกไล่ออกจากห้องปฏิบัติการนี้อย่างแน่นอนชิวเจียหนิงนางเอกนะคะ เธอก็ไม่สนใจคำพูดของเว่ยเว่ยค่ะ แล้วก็พูดกับเว่ยเว่ยว่าเธอไม่ควรปลอมผลการทดลอง และเมื่อทำไปแล้วเธอก็ต้องรับผลของการปลอมผลการทดลองนี้ เว่ยเว่ยนะคะ ก็เลยพูดขึ้นมาด้วยอารมณ์ว่าเธอรู้ไหม ฉันเกิดในหมู่บ้านบนภูเขาเล็กๆ ห่างไกลธุรกันดาร เธออะก็คือตัวตัวของเว่ยเว่ยนะคะ เพิ่งได้ขึ้นรถไฟครั้งแรกตอนที่เธอได้รับการคัดเลือกเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเมื่อตอนอายุ สิบแปด ปีก็ได้ซูเซียนนี่แหละอาจารย์ซูเป็นคนซื้อตั๋วรถไฟให้เธอ แล้วก็ยังช่วยเธอสมัครเพื่อขอยกเว้นค่าเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยอีกด้วย นางเอกค่ะซิวเจียนหนิงนะคะ ก็มองเว่ยเว่ยแล้วก็พูดขึ้นว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่เธอจะมาทำผิดนะ เว่ยเว่ยก็โกรธชิวเจียนหนิงค่ะ แล้วก็รีบเดินออกไปทันทีนะคะ เออ จริง มันไม่มีข้ออ้างอะไรที่คนเราจะมาทำผิดได้นะคะ อืม ต่อค่ะ โจเสี่ยวซานนะคะ พระเอกมายืนฟังอยู่นานแล้วค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปหาซิวเจียหนิงนะคะ แล้วก็พูดขึ้นว่านี่ ในชีวิตอ่ะบางบางครั้งเนี่ยก็อย่าเด็ดขาดเกินไปนัก เพราะว่าชีวิตในบางครั้งอ่ะมันก็อยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก โจเสี่ยวซานนะคะ พระเอกก็ถามชิวเจียหนิงว่าถ้าหากมีปืนเนี่ยจ่ออยู่บนศีรษะของพ่อแม่คุณ ญาติสนิทของคุณเพื่อนของคุณเนี่ย เธอยังจะเด็ดขาดขนาดนี้ไหมชิวเจียหนิงนางเอกค่ะ เธอรู้สึกคิดนะคะ ลังเลนิดนึงอย่างเห็นได้ชัด แต่เธอก็ยังยืนยันว่าเธอจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น จากนั้นนะคะในตอนเย็นเนี่ยชิวเจียหนิงค่ะ ก็ช่วยโจเสี่ยวซานนำอาหารกลับมาที่บ้านด้วยนะคะ สั่งอาหารมา และเธอก็ยังคงหัวของเธอค่ะ ยังคงคิดเรื่องของคำถามของโจเสี่ยวซานอยู่นะคะ แล้วก็อยู่ๆเนี่ยเธอก็พูดขึ้นมาค่ะ พูดกับโจเสี่ยวซานว่าเนี่ยเกี่ยวกับคำถามของคุณน่ะ ฉันคิดดูอีกทีแล้วนะเธออาจจะเด็ดขาดได้ยาก แม้ว่าเธอจะเข้าใจเว่ยเว่ย แต่เธอก็ยังคิดว่าสิ่งที่เว่ยเว่ยทำอ่ะมันผิดนะ โจเสี่ยวซานเข้ามาจับตัวของซิวเจียนหนิงนางเอกนะคะ แล้วก็ถามว่างั้นเธอจะทำอย่างไรถ้าคนที่คุกคามเธอก็คือตัวเขาเองก็คือโจเสี่ยวซานเองนะคะ ชิวเจียหนิงก็มองหน้าโจเสี่ยวซานค่ะ แล้วก็พูดขึ้นว่าไม่หรอกคุณน่ะเป็นคนดี ฉันเชื่อสัญชาตญาณของฉัน ฉันมองเธอไม่ผิดหรอกโจเสี่ยวซานก็แบบว่า ก็คือมองนางเอกแบบเอ๊ะไว้ใจเหรออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่านางเอกก็พูดขึ้นว่าเนี่ยโจเสี่ยวซานคุณน่ะไม่ทำแบบนั้นแน่ๆ แล้วกล้องก็แพนไปที่หน้าของพระเอกนะคะ ที่รู้ตัวตลอดว่าเขาอ่ะเป็นจารชนค่ะ โอ้โห ฉากนี้นะคะ ในเช้าวันถัดมาค่ะที่โรงพยาบาล หมอชินปินค่ะมาที่โรงพยาบาลในตอนเช้านะคะ แล้วเขาก็เห็นกลุ่มพนักงานในโรงพยาบาลเนี่ยทำปฏิกิริยาแปลกๆเมื่อเห็นเขาค่ะ ทุกคนก็พยายามหลบเขาแล้วก็ยิ้มหัวเราะกันอย่างมีความสุขนะคะ จนในที่สุดเขาก็ค้นพบความจริงว่าวิดีโอค่ะวิดีโอที่เขาไปตะโกนในโรงอาหารนะถูกซิวเจียซินนะคะ ถ่ายไว้แล้วก็ถูกโพสต์ลงไปบนเว่ยป๋อนั่นเอง หมอชินปินก็อายค่ะ แล้วก็โกรธมากเลยนะคะ รีบเดินตามหาซิวเจียซินใหญ่เลย แล้วก็พบว่าซิวเจียซินกำลังเล่าเรื่องของเขาให้กับคนป่วยนะคะ <laughs> อากงอาม่าค่ะ ได้ฟังกัน หมอชินปินค่ะ ก็เดินเข้าไปข้างหลังของชิวเจียซินอย่างเงียบๆนะคะ คนไข้ที่เห็นคุณหมอต่างก็รีบสลายกลุ่มกันทันทีเลยค่ะ แล้วก็มี คุณป้าคนหนึ่งก็อวยพรให้จิวเจียซินนะคะ บอกว่าเออหนูโชคดีนะ <laughs> ก็ทิ้งไว้แค่ซิวเจียซินคนเดียวนะคะ น้องสาวนางเอก หมอชินปินค่ะ ก็ดึงตัว ชิวเจียซินไปจนติดผนังมุมห้องเลยนะคะ แล้วก็ยิ้มให้อย่างสยดสยองเลยค่ะ ชิวเจียซินก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ แล้วก็หาข้อแก้ตัวมากมายมาอธิบายเรื่องราว แล้วก็รีบวิ่งหนีคุณหมอชินปินไปทันทีเลยนะคะ หมอชินปินเนี่ยบอกให้ชิวเจียซินน่ะลบวิดีโอออกจากเว่ยป๋อเดี๋ยวนี้เลยอ๋อตะโกนค่ะ คู่นี้ตลกนะคะ จากนั้นภาพตัดกลับมาที่ห้องปฏิบัติการหยวนอีกค่ะ ก็อาจารย์ซูก็เข้ามาพบกับคุณหวังนะคะ แล้วก็บอกคุณหวังว่าเธอมีเรื่องที่ต้องมารายงาน คุณหวังก็มองหน้าซูเซียนนะคะ ตั้งใจฟังค่ะ นี้ซูเซียนก็บอกคุณหวังว่าเนี่ยเธอขอลาออกยื่นซองขาวเลยนะคะ คุณหวังรู้สึกเสียดายค่ะ แต่ก็ไม่ได้รั้งไว้นะคะ เพราะว่าซูเซียนคงคิดดีแล้ว แล้วก็ถามไปว่าเออเธอไปทำงานที่ไหนต่ออาจารย์ซูหรือว่าซูเซียนนะคะ ก็ตอบว่าเป็นห้องปฏิบัติการแฮร์รี่ในประเทศจีนนี่แหละ โอ้โห ไปห้องแลบคุกคู่ปรับนางเอกเลยนะคะ นี้เมื่อข่าวนี้นะคะ แพร่กระจายไปทั่วบริษัทเนี่ย ชิวเจียนหนิงนางเอกค่ะ ก็เข้าไปหาอาจารย์ซู เธอไม่เข้าใจเลยนะคะ ว่าทำไมอาจารย์ซูเนี่ยกำลังจะไปทำงานกับห้องปฏิบัติการแฮร์รี่งั้นก็หมายความว่าซูเซียนนะคะ หรือว่าอาจารย์ซูกับเว่ยเว่ยเนี่ยเป็นพันธมิตรกันและรู้มาตั้งนานแล้วใช่ไหมตั้งแต่แรกเรื่องผลการทดลอง ซูเซียนก็เลยพูดขึ้นว่าเธออะ เธอเป็นคนขอให้เว่ยเว่ยทำเช่นนั้นเองแหละ เพราะเธอต้องการจะได้รับอนุมัติงบประมาณจากสำนักงานใหญ่ แต่น่าเสียดายที่ชิวเจียนหนิงมานะคะ โอ้โหพูดกันตรงไปตรงมาค่ะ นางเอกค่ะซิวเจียนหนิงก็ยืนยันว่างบประมาณก้อนโตจากบริษัทจะได้รับการอนุมัติไหมนะมันขึ้นอยู่กับข้อมูลผลการวิจัย ซูเซียนก็เถียงว่าฉันมั่นใจว่าระยะเวลาที่ได้เพื่อทำการทดลองเนี่ยหลังจากได้งบประมาณมาแล้วเนี่ยเธอมีเวลาพอที่จะปรับการทดลองจนได้ผลการทดลองที่สำเร็จนี้ทั้งสองคนตอนนี้นะคะกำลังทะเลาะกันค่ะเพราะว่าทัศนคติทางวิทยาศาสตร์นะคะที่แตกต่างกันนั่นเองซูเซียนก็บอกว่าคุณยายของเธอนะคะคือเธอมีประสบการณ์เธอบอกว่าคุณยายของเธอต้องเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารแต่ยาดังกล่าวได้รับการปล่อยตัวมาภายในไม่กี่เดือนหลังจากที่คุณยายของเธอตายค่ะและนี่ก็กลายเป็นแผลในหัวใจของซูเซียนนะคะของอาจารย์ซูมีผู้ป่วยมะเร็งจำนวนมากที่เสียชีวิตอยู่ทุกวันแต่ซิวเจียหนิงค่ะเธอก็ทำให้โปรเจกต์เนี้ยยังคงแช่อยู่ถูกดองอยู่ไม่ถูกอนุมัติพูดจบค่ะซูเซียนก็ยกกล่องของตัวเองนะคะแล้วก็เดินออกจากบริษัทไปทันทีเลย หลังจากที่อาจารย์ซูหรือว่าซูเซียนไปแล้วเนี่ยซิวเจียหนิงนางเอกนะคะก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่เธอทำเนี่ยเธอทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเธอรู้ดีว่าโจเสี่ยวซานน่ะคิดอย่างไรนะคะมิฉะนั้นเนี่ยทัศนคติของเธอจะไม่มีทางเปลี่ยนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแน่นอนเว่ยเว่ยค่ะก็ทำสิ่งนี้นะคะเพื่อตอบแทนซูเซียนและซูเซียนทำเพราะความเสียใจที่สูญเสียญาติสนิทคนที่รักไปโจเสี่ยวซานก็ถามชิวเจียนหนิงว่าเธอทำอะไรเพื่อโรคนี้บ้างในขณะที่นางเอกก็คุ้นคิดไปนะคะภาพก็ตัดมาที่พระเอกโจเสี่ยวซานค่ะที่โทรหาลุงซาอีกแล้วเขาก็พูดกับลุงซาว่าเนี่ยเขารู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยแล้วก็แทบรอไม่ไหวที่จะเห็นงานมันเสร็จสิ้นนะคะแน่ ตอนนี้ความลับนะคะที่ว่าจะมาขโมยข้อมูลงานวิจัยนี้ไปทำอะไรก็ยังไม่เปิดเผยนะคะ <laughs> พระเอกก็ชอบพูดไปนะคะเป็นแบบเป็นแบบ คำใบ้เล็กๆไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นภาพตัดมาที่ชิวเจียซินน้องสาวของชิวเจียหนิงนะคะกำลังดูวิดีโอตลกของหมอชินปินอยู่ เธอได้บอกคุณแม่ของเธอว่าตอนนี้เธอไม่ต้องการจะเป็นหมออีกแล้ว แล้วก็ต้องการจะทำอะไรที่มีความสุข ก็คือชิวเจียซินเนี่ยนะคะ เธอเรียนหมอเพราะความต้องการของแม่ความต้องการของทางบ้านนั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เธอสำเร็จแล้วทุกอย่างเธอก็ไม่อยากทำแล้ว เธออยากทำในสิ่งที่เธอรักนั่นเองค่ะแต่แม่ของซิวเจียซินนะคะ ก็บอกเธอมาตามสายโทรศัพท์ว่าเนี่ย ฉันเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เกิดเลยนะ เสื้อผ้าตัวแรกฉันก็เป็นคนซื้อให้นะคะ แล้วก็พูดถึงว่าชิวเจียหนิงอ่ะก็คือพี่สาวคนโตก็หนีทิ้งบ้านเกิดไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่ยังเด็กโดยที่ไม่เคยขอเงินทางบ้านใช้สักบาทเลยนะ นี่เธอก็จะไปอีกแล้วเหรอ ก็ซิวเจียซินก็ทำหน้าคุ้นคิดนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ห้องปฏิบัติการหยวนค่ะ ก็คือตอนนี้โปรเจกต์ต้นกำเนิดถูกระงับชั่วคราวนะคะ แล้วก็ซุนเล่ยเองเนี่ยก็ยังทำการทดลองไม่สำเร็จค่ะ ชิวเจียนหนิงเนี่ยก็เข้ามาพบกับคุณหวังนะคะ แล้วก็ถามคำถามซุนเล่ยด้วย คือเขาอยู่ด้วยกันในห้องเดียวกันนะคะ ตอนนี้เธอคิดว่าวิธีก่อนหน้านี้ในห้องปฏิบัติการนั้นน่ะมันดีกว่านะมันดีกว่าตอนนี้คุณหวังก็จึงพูดขึ้นว่างั้นซุนเล่ยอย่าเพิ่งส่งรายงานการวิจัยไปที่สำนักงานใหญ่ เดี๋ยวให้ซิวเจียหนิงตรวจสอบก่อน ก็บอกให้โจเสี่ยวซานเนี่ยมาช่วยด้วยนะคะ เข้าร่วมทีมในการตรวจสอบด้วยค่ะ ซุนเล่ยก็รับคำสั่งของคุณหวังนะคะ จบตอนที่สี่แล้วนะคะ ก็กำลังสนุกเข้มข้นเลยค่ะ ตอนนี้ก็เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมคะ คือความคิดของอาจารย์ซูหรือว่าซูเซียนเนี่ย คือเธออะเข้าใจว่าขอให้โปรเจกต์เนี้ยคือเธออยากให้โปรเจกต์มันผ่านนะคะ แล้วก็ได้งบประมาณมาทำการวิจัยต่อจากสำนักงานใหญ่ค่ะ เพราะว่ายาตัวเนี้ยมันสามารถที่จะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้นะคะ แล้วเธอก็คิดว่าการที่ไม่มีเงินทุนมาทำงานวิจัยต่อไปเนี่ย มันจะทำให้งานวิจัยอ่ะผ่านได้ช้า แล้วก็กลายไปเป็นยาได้ช้านั่นเอง เพราะเธอเคยสูญเสียคุณยายไปนะคะ ส่วนชิวเจียหนิงนางเอกของพวกเราเนี่ย เธอเป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆนะคะ ก็คือก็ในเมื่อผลการทดลองเราทำการทดลองได้ มันไม่ประสบความสำเร็จแล้วเราจะไปโกหกโลกได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าเอกสารทางวิทยาศาสตร์มันต้องมีการตีพิมพ์นะคะ โดยเฉพาะทางฟาร์มาซู คือโดยเฉพาะทางยาด้วยเนี่ย มันต้องมีการตีพิมพ์เผยแพร่ออกไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะส่งเรื่องราวผิดๆไปถึงผู้บริโภคไม่ได้นะคะ ค่ะเอาไว้เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ห้านะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่อยากจะดูเรื่องนี้นะ หาดูง่ายๆเลยค่ะ บน YouTube ก็มีนะคะ หรือไม่ก็ดูที่ดูบุกุนะคะ แต่ว่ามันเป็นจีนหมดนะคะ แต่บน YouTube ยังมีศัพท์เนาะ มีศัพท์อังกฤษ มีศัพท์หลายชาติอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็น <laughs> automatic นะคะ มันเป็นอัตโนมัตินั่นเองค่ะ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ